สวัสดีค่ะ ดิฉันผกามาศ โคตบุตรนะคะ มีศูนย์จำหน่าย MIDC 0127 ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ตำแหน่ง Double Super Rainbow ตำแหน่ง Double Super Rainbow อีสานเหนือทีมค่ะ ภายใต้สายงานของคุณเรนุกาภูธรชัยนะคะ ดิฉันเข้าสู่ธุรกิจนี้ได้ปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วค่ะ บริษัท นิว ไลฟ์ ให้ความสำเร็จหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อที่ 1 ทำให้ดิฉันมีรายได้เดือนละล้าน ข้อ 2 ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศปีละ2หน และสุดท้ายเลยนะคะ บริษัท นิว ไลฟ์ ยังให้ทุนรถ ทุนบ้าน ทุนการศึกษา ซึ่งล่าสุดนะคะ ดิฉันเพิ่งได้รับกองทุนรถเบนซ์มาหมาดๆนี่เองค่ะ ไม่พอนะคะ บริษัท นิว ไลฟ์ ยังให้ดิฉันได้รับสถานภาพทางสังคม สถานภาพทางการเงิน และก็ให้อิสรภาพด้านเวลานะคะ ถ้าคุณคิดว่า อยากได้แบบดิฉัน เชิญเข้ามาค่ะ ดิฉันยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาชิกใหม่นะคะ และสุดท้ายนี้ดิฉัน ขอฝากไว้อย่างหนึ่ง ขอให้ทุกๆท่านรักตัวเองให้มากๆ เปิดโอกาสตัวเอง และก็ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ใครจะรู้ล่ะคะ สักวันหนึ่งคุณต้องได้แบบดิฉันแน่นอน เวทีนี้รอคนเก่งอย่างคุณอยู่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ